เดี๋ยวเรารอไฟเขียว
บ้านเขา รู้สึกเจริญกว่านั่นเนาะ
หนองคาย
แม่น
ใช่แล้ว
กว่าหนองคาย อุดรนี่สูสีบ่หัวเท่งอะนะโคตรอลังการเลยหัวเท่ง
หัวเท่ง <laughs> นิสัย
ค่อยๆค่อยๆ
นี
เออเทียนแกะสลัก
่เห็นหรือยังเจ๊ปู
โอ้โหป๊าด
เห็นหรือยังคะเห็นหรือยังคะ
โทรศัพท์ถ่ายดู
โอ้ยไปถ่ายนิ่งๆไปถ่ายนิ่งๆ
โอ้ยพรุ่งนี้เยอะแยะโตย
ไปถ่ายภาพนิ่งเพื่อน
นี่เขาแห่แล้วเนี่ยเขาเริ่มขบวนตึงตัง
ก๋วยจับ99เนาะอันนี้899ทุกคนเห็นคนมากินหลายเลย เจ้าเลยพากันมา
ก็ใส่แล้วเฮ็ดจั่งใดก่อเปิดเครื่องแล้วปิดใหม่บ่
สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะ ตอนนี้นี่ตัวก็ได้เดินทางมาฮอดที่อุบลราชธานีเนาะทุกคนมาฮอด จุดที่เป็นในตัวเมืองของอุบลแล้วก็มาเจอกับ การแห่เทียนแล้วทุกคน นี
ต้นเทียนต้น่เทียน
ซึ่งอยู่ทางหน้าคุณเนาะอีกจักหน่อยอีกจักหน่อยเด้อ
เข้าจะค้นกลับไปแห่
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันอย่างนี้ทางซ้ายมือนี่
อะไรครับ
อันนี้นี่เขียวๆนี่
สตาร์บัค
สตาร์บัคไง
เอามันคือมีหลายอันเนาะ
ฮะ
เขียวๆนั่นเป็น
เป็นห้างบ่
ห้างที่เมื่อก่อนเป็นโรงพยาบาลแล้วก็ตอนนี้เป็นห้างสุนีเป็นโรงแรมอ่ะเป็นโรงแรมด้วยเป็นห้างด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ต่อไปเป็น ธนาคาร
เออนู่นเหลืองๆนู่น
เขียวๆน่ะ
คารกสิกรไทย
ไกลๆนู่นเป็น อะไรนะต้นเทียนเราอยู่นู่นเดี๋ยวเรารอไฟเขียว
บ้านเขา รู้สึกเจริญกว่านั่นเนาะ
หนองคาย
แม่น
ใช่แล้ว
กว่าหนองคาย อุดรนี่สูสีกันบ่อุดร
เล็กกว่านิดนึงนะ
อุดรไม่สู้อุบล
เนาะเล็กกว่าอุบลนี่สู้กับขอนแก่น
ใช่ ขนาดขอนแก่นยังไม่สู้อุบลเลย
นี
ใช่ไหม่นี่เราใกล้แล้วเราใกล้แล้ว
เรามาเจอต้นเทียน
เบิ่งเขาเจ้าแห่อีกเขาบ่แห่นำเขาอ่ะ
ยังเขาแห่พรุ่งนี้
ป๊าดโถโคตรอลังการเลย
อ้าวก็บอกแล้ว
ยังมาถึงเลย
บ่หัวเท่งอะนะโคตรอลังการเลยห
หัวัเท่ง <laughs> นิสัย
วเท่ง
เดี๋ยวเอาหัวเท่งให้ก่อนหัวเท่งให้ก่อน
โอ้พี่ตูนด้วย
เออมีพี่ตูนด้วย
วิ่งกับพี่ตูนเบิ่งอันนี้ดีกว่า
นี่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 
โอ้สุดยอดเนาะค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เขาเออเทียนแกะสลัก
นี่เห็นหรือยังเจ๊ปู
โอ้โหป๊าดโถโทรศัพท์ถ่ายด้วย
เห็นหรือยังคะเห็นหรือยังคะ
เดี๋ยวโทรศัพท์
โอ้ยไปถ่ายนิ่งๆไปถ่ายนิ่งๆไปถ่ายภาพนิ่งเพื่อน
โอ้ยพรุ่งนี้เยอะแยะโตย นี่เขาแห่แล้วเนี่ยเขาเริ่มขบวนตึงตังตึงตังเห็นไหมนี่รถจนสั่น
ป๊าดสุดยอดเลย
นี่ค่ะมีรถแห่เล็กๆยัง
เอาเขาแห่แล้วนี่
บ่แห่เขาเมืองซื่อ
อันนี้ยังเจ๊
อ๋อรถเราจะ
มาเออรถตึงรถเราสั่นอ่ะนี่ดูนี่อันนี้เทียนน้อย
นี่เทียนนอฮะ
นี่ขนาดจุ๋มจิ้มนี่จุ๋มจิ้ม
ดอกเทียนตัวนี้
ป๊าดพิลึกขนาดนี้มีรถนะตำรวจนำขบวนพร้อม
จ้ะ
กู้ภัยกู้ภัย
อ่ะ
ทุกคน
อันนี้คือตัวเทียน
เมื่อคนหนาวแตกอีหลีคนหนาวแตกอีหลีบ่ได้คิดตัว
ตัวเทียน
แบบว่ามัน
ต้นเทียนอันนี้ต้นเทียนในเมืองตายไว้เขาซับบ่ได้กินหรอก
สุดยอดอีหลี อันนี้เป็นเทียนใหม่หรือเทียนเก่าไอ้รถ
บ่ได้กินหรอกเข้าไปเขา
ตอนนี้ใหม่ที่เขากำลังจะเอาไปจอดประกวด
อ๋อ
อันนี้เทียนใหม่เทียนใหม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเห็นขบวนแห่ต้นเทียนต้นเนี้ย
บ่ตัวถามมาเทียนใหม่ใช่ครับเทียนใหม่
อ๋อ
สีนี่เทียนใหม่
สีนี้เทียนใหม่มันบ่
เทียนเก่าไปจากความดำนิดๆ
เขาเอาเทียนเก่ามาทำด้วยเหรอ
มีผู้ใดงบบ่มีมันจะมีเทียนใหม่เทียนเก่าผสมกันเดี๋ยวก็เห็น
มีด้วยเหรอ
เพราะว่าเทียนแบบว่าเฮาปะสมมุติปะไอ้โดดมันก็ยังเฮ็ดได้อยู่เทียนมันปรับปรุงไปได้
แม่แต่ว่าสี
เอามาหลอมใหม่ไง
แม่นมันหลอมใหม่แต่สีมันก็คือสิเปลี่ยนอะไรเนาะ
มันจะเปลี่ยน อ่า
เขาไม่มีวิธีกรองเหรอกรองให้น้ำเทียนมันสะอาดแล้วก็ใสเหลืองอ่ะ
ตามงบ
อ๋อเทียนเก่า
ต้องมีวิธี
มันก็ออกดำ
อันนี้เราอยู่อำเภอเมืองบ่
Yes.
กลางเมืองเลย
โอ้อยู่กลางเมืองเลยทุกคน
ตอนนี้กลางเมือง
นี่บ่ไหนบ่ได้มาก็เริ่มได้มาแล้วเด้ เดี๋ยวมีโอกาสมื้อ
ถ้าหมื่นซับก็ไปทะเลเด้
แค่หมื่น sub ก็ได้ไปทะเลอะครับ แค่หมื่น sub ก็ถึงทะเลอะครับ
ใช่
ต้องรีบไปกด subscribe ช่อง Garden Tea Channel เยอะๆครับ ไม่มีอะไรมากหมื่น sub ก็ได้ไปทะเล
ใช่ อายเขาไหมอายเขาไหม
<laughs> ไม่อายหรอก นี่ อันนี้เป็นโอ้เป็นโรงเรียนว่ะนี่
วิทยาลัย
พาดโต
ราชภัฏเหรอใช่ไหมราชภัฏอุดรราชภัฏอุบล
เทคนิคคือโปลี
โอ้ยเขาเจ้าซ้อมเต้นอยู่หั่นพร้อมน่าจะเกี่ยมแห่มื้ออื่น
ใช่
ไหนเป็นโปลี
มีผู้หญิงแบบหลายๆ คนเลยอยู่หั่นนั่นสุดยอด
แกนทางเข้ามาใส่ระบาด
Amazing อุดรราชธานี
เออ เดี๋ยวหาเราไม่หานะกันเหรอไอ้ร้านอะไรนะไอ้ก๋วยจั๊บเราต้องเลี้ยวขวานะรถเราว่าเธอจะไปถามเขาใช่ไหม
จอดหาเพิ่น
อ้าว
อ้าว
อันนี้ห้องหมออย่างเขาเขียนใช่ไหม
โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์
อันนี้โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ลงเป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลหลวงของ
โรงพยาบาลใหญ่
โรงพยาบาลหลวงนะเนาะเขาเรียกโรงพยาบาลหลวงไหม
แล้วเหรอวะ
แล้วใหญ่ลงเป็นโรงพยาบาลใหญ่ของจังหวัดอุบลนะโรงพยาบาลประจำจังหวัดอ่ะ
ตัวนี้มันคือ
ตึกเฮ็ดใหม่
เฮ็ดใหม่เหรอ
ใช่เป็นโรงพยาบาลที่แบบว่า ภาคเขาเรียกอะไรนะลาวใต้เนาะของเรานี่เป็นโซนลาวใต้เนาะส่วนใหญ่เขาก็จะมาที่นี่จะมาที่โรงพยาบาลนี้ ถ้าเป็นลาวเหนือเขาก็จะแห่ไปขอนแก่นไงถูกไหม
อ๋อแมนแมน
เออถ้าเป็นแบบอีสานเหนือน่ะเขาก็จะแบบไปชุมอยู่ขอนแก่นโรงพยาบาลศรี
บ่แต่คนมีเงินเขากลับไปโรงพยาบาลอุบลรัตน์อีกซอยนึงโรงพยาบาลเอกชนนะแพง
เออแต่อันนี้เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลที่แบบใหญ่อะใหญ่ในเขตนี้ประมาณนั้น
ไงหลายเลยบ่ตรงนี้คนอุบลส่วนหลายเขามาปัวเขาก็มาปัวอยู่นี่
โอ้ยอุบลยโสอะไรแถวๆเนี้ยมานี่หมดเลย
อ๋อ
จังหวัดใกล้เคียงมาตรงนี้หมด
อำนาจ
เออ
ศรีสะเกษยังกลับมานะ
อืม
คือจังหวัดอื่นมันก็ยังหน่อย
เหมือนเหมือนอยู่โรงพยาบาลขอนแก่นน่ะ ก็จะมีพวกกาฬสินธุ์ขอนแก่นร้อยเอ็ดสารคามจะลุมไปที่โรงพยาบาลที่ขอนแก่นไง อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เขาก็จะเป็นเหมือนกับใหญ่ของเขตเนี้ยโรงพยาบาลรอบ
มี
จังหวัดรอบๆ
หมอที่ใหญ่มีเทคโนโลยีหลาย
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยว่าเขาเจ้าเลยไว้ใจมาห้องหมอนี่
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องแล้วครับ
อุปกรณ์ของ
โอเค เดี๋ยวหาห้านที่จะไปก่อน
ใช่ใช่
นี่เนาะตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่แล้วก๋วยจับ อันนี้มีก๋วยจับ99เนาะอันนี้899ทุกคนเห็นคนมากินหลายเลย เจ้าเลยพากันมาหานี่นี่เห็นลีน่าจังก็เคยมากินร้านนี้ สวัสดีครับ
อันนี้นะคะ เดี๋ยวสั่งด้านในเลยนะคะ
ครับ ขอดูหน่อยครับ
จ้า
เห็นคนมากินเยอะ น่าจะอร่อยแน่นอน <laughs> โอ้มีหลายอันเนาะหลายเนื้อเนาะ
มีไก่ค่ะ
เป็นแบบดั้งเดิมที่นี่แหละเนาะ เปิดจักปีแล้วแม่ยุ้ย
นะคะ
เปิดจักปี
24 ปี
โอ้โห โดนเติบซะนะ โอเค เดี๋ยวไปสั่งอาหารเดี๋ยวด้านในวะเนาะ โอ้บรรยากาศเนี่ยในห้าง โอเค แล้วเราจะกินอะไร
สั่งให้คุณแล้วค่ะ
ใช่หรอครับ
ก๋วยจั๊บพิเศษอะไรนะ รวมทุกอย่าง
อ๋อ
พริกเผ็ดมาก
นี่
เอาแล้วภาพนี้มาจากไหน
นะ
ภาพเนี่ยเมื่อกี้
ภาพไหน
เนี่ย
วันนี้มีเลือดหมูนะคะ
ก็ที่เราแคปเมื่อกี้ไงที่หนูตัด
นี่เนาะ มีก๋วยจั๊บกระดูกหมู
นี่ไง
ก๋วยจั๊บตีนไก่ก๋วยจั๊บน่องไก่
หนูก็มาเลือกนี่
ก๋วยจั๊บหมูยอก๋วยจั๊บปิ้งปีกไก่ ฮะ
วนตรงมานี่
วางสิ
แม่นบ่
ก็วาง
นี่มาอุบลตรงมานี่เพิ่นว่าต้องสุดยอดละ นอกจากก๋วยจั๊บแล้วต้องมีอย่างอีก
ดูจะไปจับแล้วเขากินนะ
แมน
อุบลมีความ
แบบว่ามาอุบลต้องไปหรือว่าต้องมากินนะ
ต้องมากินนี่
อันนี้ละหนึ่งจุด
แม่นบ่แม่ มาอุบลต้องมากินนี่เนาะ
เปิดหลายปีแล้วค่ะ
กี่ปี
24เพิ่นว่าเมื่อกี้นี่
30 ปี
น่ะเห็นไหมเพราะพี่มาอยู่อุบล
อ้าว
พี่ไปหนองคาย10 กว่าปีแล้วไง
เป็นไงแล้วเป็นสาวเหรอนะ
พี่มาอยู่อุบลก็10 กว่าปีแล้วพี่ไปหนองคาย10 กว่าปีแกยังอยู่อ่ะ
อ๋อยังเป็นเพื่อนนี่คือเก่า
เป็นเมียแล้วเป็นสาว
แม่เขาไม่จำเราอะแต่เราจำแม่ได้
อ๋อแม่กลายเป็นคนดังอัตโนมัติเลยตัวนี่เพราะว่ามันไผ่กับไม้มาแล้วก็จื้อเพิ่นไว้
เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายไอ้อะไรนะ ให้ดูว่ามาหน้าตาเป็นยังไง
โอเคแน่มาแล้ว อันนี้ก็เป็นก๋วยจั๊บเราเอง
นี่คือรวมพิเศษทุกอย่างมีกระดูกหมูมีไก่
แม่นบ่
มีน่อง
ไก่น่องไก่
ไข่นกกระทา
จริงๆเราสั่งแต่ขาไก่มากินกันก็ได้เพิ่มนะ เอาไหมสั่งขาไก่มาถ้วยหนึ่งขาไก่เจ้านี้อร่อยนะ
ไหนผมลองชิมก่อนขั้นมันอร่อยจริง
แม่เอาแต่ขาไก่มาถ้วยหนึ่ง
ปัจจุบัน20 30 20
40ครับ
เดี๋ยวผมลองชิมบัตรหนึ่งก่อนว่ามันแซ่บบ่
ที่มันต้องปรุงมา
ถ้ามันแซ่บก็ไม่ต้องปรุงถ้ามันไม่ยังไม่ถูกใจเฮาในหนึ่งเฮาก็ต้องปรุงในหนึ่งเพราะว่าโอ้โหกล้องตก ที่เดียวเลย
พูดแล้ว
แท้น้องสิปรุงน้องที่ใส่แต่หมกเผ็ด
แมนไอ้ใส่แต่
น้องที่ใส่แต่หมกเผ็ดละพอเลย
เดี๋ยวเขาบอกเรื่องเป็นเจ๊แค่
เผ็ดเผ็ดแห้งเออเอาใส่ในพอละซะนะ
เป็น
แซ่บอีหลีก่อน
กินเผ็ด
บ่แปลกใจเลยเป็นอย่างเขามักมากินเนาะ
เอาบนแต่ว่าเดี๋ยวนี้
อันนี้ถ้วยเท่าไหร่เนี่ย
พิเศษนะ เขาเริ่มต้นที่50
น่าจะ60แพงสุดละ เขาต้องกินแนวแพงสุดเพราะว่าเขามานำเจวัน
เจ้าทิน
มากับเสียโลดตัวเนาะมาไอโลดเนาะ
แซ่บ
เจ้าทินเดี๋ยวมาเริ่มทินก่อน นี่จะกินโดน
แซ่บ
โดนไล่ดิ
นี่จะกินโดนร้ายจะเริ่ม มีไก่มาแล้ว
หน้าปกเอาแค่
บ่ต้องได้ปรุงเลยทุกคน
หน้าปกคลิปบ้านพี่โอเล่
ตีไก่ล่ะ
หอม
ใส่
หอมพริกไทย
แค่ไหนละ
แค่นี้แหละแล้วไม่ต้องใส่รูปหนูหรอก คราวนี้ จริงๆหนูแค่นี้หนูก็โอเคแล้วหนูก็จะใช้
เอาเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวแกงหรือพืชของเรา
ฮะ
แกงสะพือ
แกงสะพือ
ชื่อแก่งสะพือแถวแถว
มื้อนี้เราสิไปพักอยู่แถวแกงสะพือเนาะแล้วก็ แผนนี้แล้วแม่นหลังจากกินนี้แล้วเราไปจังไหน
ยินดีถ้าไปเดินเที่ยง ถ้าไปรอบของนี้
จะได้ดู
เอาของมา
เอาของ
เออนี่ทุกคน เนื้อหมู
แผนการเฮากินนี่แล้วเขาจะไปตกเทียนก่อน นิดหน่อย
อืม
เขาก็จะเงี้ยๆไป ช่องมิก ไปด้านช่องมิก ค่ำเขาก็
ยังกลับมานอน
ค่ำเขาก็ขึ้นมาวัดก่อนมาวัดเรื่องแสงก่อน
อืม เข้าวัดต้องไปกลางคืนเหรอ
ใช่มันเรื่องแสงไง
อ๋อขั้นบ่ไปกลางคืนมันบ่เรื่องแสง
ว่าแล้ว
โอเค แสดงว่าเขาเจ้ามีดอกไฟหลายเนาะ
กลางเปลี่ยนมันดูดแสงจากพระอาทิตย์
เขาทาสีเรืองแสงไว้ที่พื้นที่วัดที่อะไร
อ๋อ แล้วชื่อวัดเป็นวัดเรืองแสง
เออ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ดูหนูฝากคุณหนู
เนี่ยเราก็
หมูยอก็มี
อันนี้เพี้ยนแห้งใช่ป่ะ
อันนี้เขาสร้างน้ำเพิ่มพิเศษ บ่ใส่ก็ดีแต่เมื่อกี้น้องใส่น้อยเดียวนี่น้องไม่แดงบักครึ่งแดง
ไม่อร่อย
ครึ่งเดียว
ใส่เข้าไปเลยมันจะได้อร่อย
อันนี้นะ
เป็นแก่ เป็นแก่อะไร
เดี๋ยวจะ
ไข่นกกระทา
เอาภาพแบบนี้อย่างนั้นหนูอย่างเงี้ยหนูเปิดวิดีโอขึ้นมาหนูกดตรงเนี้ยมันจะแคปหน้าจอจุดนี้ไว้ได้
ไก่
กลายเป็นรูปคราวนี้หนูก็จะไปเปิดอยู่ที่แอป
โอ้โห น่องไก่
แอปกาว
ใส่กระดูกเลย
จะตัดรูปใหม่แล้วไง
หรอ
ไปเอา
ที่มันถ้วยน้อยอย่าง เอาไปให้เด็กอยู่อะนะน้องคายอ่ะ
คือถอดสมมติที่เราขาย
เห็นไหมก็จะตัด
นี่แหละถ้าไปอยู่เก็บหนาเลยต้องการเสือที่ละเอียดที่ควรไป เพื่อจะไปเทียบละเอียดไปต้องกิน
หนูก็ลากมาลงไอ้ตรงนี้
แซ่บ
ยางลบ
แซ่บอีหลีบ่
อ่ะ ย้อน
บ่แม่นตั้งยอเนาะ
ของแสบอุบล
อันนี้มันใหญ่ไปต้องปรับ
เก่า
แต่ว่าที่รถมาน่ะบ่ได้ซอกบ่อนพักบ่ได้ซอกหยังบ่ได้เฮ็ดหยังทั้งสิ้น
ก็ต้องกิน
มาก็คือเน้นมาของกินนี่ก่อน เน้นมาห้างนี่ก่อน
วันนี้กินมัน
แล้วจึงไปบ่อนอื่น
เห็นบ่ มาอุบลเคยก๋วยจั๊บเด้
หืม
อยู่หมู่สาวเคยข้าวเปียก
แม่น
อยู่น้องค่ายเคยข้าวเปียก
อืม
เออ
มาพี่เอิ้นก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บยวน
อ่า มันต่างกันได้เสียงด้วยกันน่ะ เฮ็ดได้จริง
น้องใส่เมื่อกี้ปลายบวงเลยเป็นได้ซ้ำนี่นะ
เดี๋ยวจะหาว่าเตือน
น้องใส่ปลายบวง
เดี๋ยวจะว่าไม่เตือนนะเจ๊
เดี๋ยวเจ็บกระเพาะได้บ่แท้กินได้
เออ
อืมมีแต่คนที่ กินบ่ได้คือว่าหั่นบ่
พัดลงปักหน่อยเดียวนึง เดี๋ยวเข้าห้องน้ำดูอีกอะไร ไอ้วันเรียบร้อยไอ้วันสำคัญ แต่วันมักเผ็ดอยู่
ได้นะ
อ่าตอนเครื่อง
โอ้สุดยอด
ไม่ไรผ่านเนาะ
ไม่ถ้าสมมติว่าไม่ใส่สีสันมันก็
แมน
จะจืดๆใช่ไหมล่ะ
มันจะดูแบบไม่อร่อย
ผ่านผ่าน
ไม่ใช่
มีผ่านเลย
ไม่อยากกินสด
ได้หลายอีก
อันนี้เหลือ
นี่ไงเขามีเตียงอยู่เนี่ยข้างหลังอ่ะ
ไว้จับหมูย่อ
อืมน้ำนี่เขาจะต้มใส่อันนั้นบ่วะ
ฮะ
อร่อยนะ
ต้มใส่ใบเตย
แมน ตายเพิ่น จะได้เพิ่นจะเป็นนางไปเตย
อืม
อืมเอาจะได้
แซ่บแซ่บ
เอาอีก
เดี๋ยวสีสันไม่ได้
นี่มืออันนี้
มันต้องมีสีนะตัวเอง
หนูโอเคแล้ว หนูมีความเสี่ยงกลัวหนูจะเผ็ดเกินแล้วกินไม่ได้ คุณชิมหรือยังคะคุณชิมตีนไก่หรือยัง
ยังเลย
ตักเตยเลย
มันอร่อยมากเลยนะ
ดูหมูแค่ก่อน แต่มันบอกให้ซิมต้องได้ซิมเลย
เองของเราไหม นี่ค่ะน้ำส้ม
เก็บไว้ก่อน
น้ำต้ม
นี่เดี๋ยว
อืม
น้ำหมักเกี้ยง
น้ำมักเกี้ยง
นายก่อน
มักเกี้ยง
น้ำหมักเกี้ยง
มาเกี้ยง
ก็สั่งว่าน้ำต้มเดี๋ยวเอาน้ำนี้ให้เจ๊กินเนี่ย
อันนี้กับอันนี้ต่างหาก
เก็บ เก็บไว้ต่างเก่าๆที่คนตะกี้กับเก่าๆน่ะกิน
เนี่ยเหรอ
เขาแยกออกมาเป็นตึกเนาะ เอาซับสนไง
เก่าแก่แห้งฮะนี่ เป็นยังไงนะกู
สมคำล่ำลือ
แม่นบ่แซ่บเป็นบ่มักเผ็ดเด้
อร่อยอร่อย
มักเผ็ดเป็นยังไงสีคือสีแดงๆอยู่
ส้มนะคะแก้วหนึ่งขออนุญาตคิดตังค่าน้ำเลยนะคะ 25 บาทค่ะ
ค่ะ เท่าไหร่คะ
อ๋อ
25ค่ะ
25น้ำหมักเกี้ยง
จ่ายต้องหาก็ได้
คุณอรวรรณเป็นยังไงครับ
ต้องคำเล่าเลย
ทำไมคุณถึงติดใจบ้านนี้
อ๋อก็กินมา คิดถึงไงสมัยก่อนมากินประจำมากินเป็น
อืม
อยู่ช่องเม็ก อยู่ช่องเม็ก5 ปี5 หรือ 6 ปี7 ปีมั้ง
อ๋อ
มากินประจำอ่ะ7 ปีที่อยู่แถวช่องเม็กอ่ะ
ร้านนี้
แสดงว่า สมคำล่ำลือบ่
ใช่
ใช่ค่ะคือโด่งดังมาคิดว่าพี่มาอยู่7 ปีนั้นเนาะ แล้วพี่ไปอยู่หนองคายอีก10 ปีเนาะ
อืม
17 ปีมาแล้วอ่ะ
เพราะว่าหลายคนถามว่าเออวันเป็นคนทางใดนี่บ่สามารถตอบได้เลย
เพราะว่าเป็นคนทุกที่
แม่นเป็นคนทุกที่เพิ่นไปแบบ
ไปใช้กันเป็นคน
ทางนี้แบบว่าไป
อ่า เป็นคนทุกที่
อยู่ 4 ปี5ปีไปอยู่อีกบ่อนหนึ่ง5ปี6ปีไปอยู่บ่อนหนึ่ง7อีก7-8ปีอย่างประมาณนี้เพิ่นบ่ได้อยู่บ่อนเก่าจักเทื่อ
ไปเป็นคนเบิด
แล้วก็อยู่ไสก็เป็นคนนี่แหละทุกคน นี่นะ
ไม่ได้เป็นหมูสักทีใช่ไหม
แม่นบ่เคยเป็นหมู่จักเทื่อ มีหลายคนถามว่าเอ้ยวันเป็นคนทางใด
ตอบไม่ถูก
ตอบบ่ถูก ย้อนว่าไปหลายทางโพด ไปทางใดก็ย้ายแล้วตลอด
เป็นปลาขี่เบาก็เลยบอล
ไปทางไหนก็มีบ้านอยู่ที่นั่น
อ้าวไอ้รถคือจงตอนไปทางไทย
เสียบเปอร์เซ็นต์
เสียบไปเส้นเหรอเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวน้องจะเสียสละกินต่อให้ใช่ไหม
แมนเดี๋ยวที่เสียสละกินให้คันว่ามักแต่เส้นก็ได้ เอาเส้นน้องไปแล้วเอา อ้าวบ่ทันจกจังหวะเด้อเบิดละนี่เอาไหม
มาทันแล้ว
ไอ้วันเอาเบิดละไอ้วัน กินง่ายมันอ่อนเนาะ
หืม
มันไฟดี
แล้วเขาไม่สับกระดูกให้แตกด้วยมันกินง่าย
อืม
อยู่ขอนแก่นเปื่อยเหมือนกันแต่เขาสับกระดูกให้มันแตกอะแล้วมันเคี้ยวยากกระดูกมันชอบแบบแตกๆในปาก
เอาสามหนังสีสามมีด
เออ
ถ้าหมากกว่านะ
เพื่อให้กินง่ายคุยง่ายพร้อม
ต้องหาบาทสมทุนไทย
เด็กทำไมมันอยู่นั่น
เกี้ยงสดเหรอ มาเกี้ยงสดเหรอ
เปลี่ยนตัว
ที่สำคัญก็คือ25 บาท ตามปกติน้ำส้มจะไม่ราคานี้เนาะ
กินประมาณ20อ่ะ
ก็จะได้ซื้อป่าเราบอก
เราขาย10 บาท
นายบอกว่าเขา10 บาท
มะม่วงหาวอะ
อร่อยมากนะ
มื้อนี้กินข้าวเปียกหมดมื้อมื้อนี้
ก็แถวนี้มันเป็นเส้นไง
ไปบ่นั้นเอ้ยวันก็ว่าโอ้ยบ่นี่แซ่บบ่นี่แซ่บเอากิน
เขาเปลี่ยนชื่อเลย
เออแซ่บยอมรับ
อืม
เมื่อเช้าคุณกินก๋วยจั๊บปลาตอนเย็นคุณกินก๋วยจั๊บไก่ไง
คนแรกเนี่ย
แรงไปจับหมู
มื้อแลงจับหมูอะ เดี๋ยวอันนี้บ่แรงเลยวะ
โอ้แต่ว่าเขาไปเจอก๋วยจับร้านใหญ่เนาะแจ้งกับเรา
ใจเย็นๆ
เยี่ยม
เจ๊ไหม
ก๋วยจับนะครับถุงหนึ่ง
ไม่มี
บ่มีในตลาดเด้อขายก๋วยจับ เห็นตักอยู่วะ
บ่มี
ลูกค้าคือมันต่างตักอยู่แต่ว่ากับเบียร์มีอยู่แล้ววะ
เปียกเขาเปียก
ข้าวเปียกแล้วมีก๋วยจั๊บแล้วบ่มี
อ๋อกินไปโอ้เอาเบียร์กัน แต่คือกันก็เริ่มเพื่อกันนะเนี่ย
แถวนั้นซื้อว่าเขาเปียก
น้องข้าทำถ้าสิเป็นเปียเนี่ยเพื่อก๋วยจับ
อืม
ก็อยู่บนนี่ก๋วยจับเส้นหน่อยเส้นใหญ่
อ่า
ถ้าเป็นเบียร์เส้นใหญ่
แล้วตัวนะตัวมันเป็น ฟองน้อยๆครับนี่นะ สีเหลืองนะ เพิ่นน่ะ
เกี่ยวปะ
หึ
เยี่ยว
บะหมี่เหรอ
ยังหน่อยที่เหลือ
มันเป็นท่อนเราต้องได้แช่น้ำมันนะ
โอ้มักกะโรนีน่ะเหรอสปาเกตตี้
มักกะโรนีคือกันเนาะมักกะโรนี
ทำไมอ่ะ
คือว่าอยู่ที่เขาจะสิเอิ้นต่างคือ
บ้านตัวเนี่ยค่ะ
มักกะโรนีคือกัน มักกะโรนีคือกัน มาหลายบ่อนหลายที่ก็จึงฮู้เนาะทุกคน น้ำลาดก็คักคือกันหอม
เอาเนาะทุกคนเนาะวันนี้เฮาก็สิเดินทางต่อไปเนาะบ่ฮู้ว่าสิไปทางใดก่อนก็มีแต่ถ้า ตามแผนนั่นแหละเนาะตามแผนก็น่าจะไปบ้านของไอ้โรดก่อนเนาะไปเยี่ยมยามเพิ่นหน่อยนึงแล้วก็จึงสิเข้ามาอีกสิไปพิบูลก็ห่างจากนี่ก็ประมาณ50บวกลบไอ้โรดว่า ก็ประมาณชั่วโมงนึงพุ่นแหละขี่รถนะเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราคลิปต่อไปเนาะอย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องการ์เดนที่แล้วก็ส่วนของอันนะ <laughs> ยังบ่ลืม
ฟ้าวันใหม่
ฟ้าใหม่
ฟ้าใหม่การ์เด้นเหรอ
ส่วนฟ้าใหม่ส่วนของฟ้าใหม่นะทุกคนเนาะพิมพ์เป็นภาษาไทย อันนี้นี่เพิ
ฟ้าวันใหม่ค่ะ
่ นก็เฮ็ดเป็นซ่องเฮ็ดแบบเกษตรเนาะทุกคนแบบว่าเรียนรู้เกี่ยวกับการ
โอ้โหลดมัน
ปรุงอาหารเกลือไก่เกลือหยังเฮ็ดแบบแหน่แดงประหยัดแบบประหยัดเงินอย่างนี้นะทุกคนก็ดีได้ทุกคนก็อยากใครอยากรู้ก็ไปกดติดตาม
เอาไปข้างนอกว่ะ
โอ้รถทหาร
เพิ่นได้เนาะ อ่ะบ๊ายบาย